เอา
กดบันได
ถ่ายบ่ต้องกดถ่ายไปเลยขยอกให้ใหญ่มันหัวเราะเร็ว บ่ต้องมาไกลน้องปานนั้น เอิ้นมันที่เล่า
ไอ้
ไอ้บ่เห็นหัวเราะเลย
ไหนไอ้
ไอ้
ไอ้
ไอ้เว้ยบ่เห็นหัวเราะบ่ตอบ
ไหนไอ้ไหนไอ้
บ่ต้องมาจองหน้าน้องแบบนั้นบอกว่ามันเห็นอยู่
ไอ้
เอาเร็วเอาเร็วเอาหัวเราะหน่อยเร็ว
ไหนไอ้ ไอ้ ไอ้ เออยิ้มแล้วเว้ยยิ้มแล้วเว้ย
เอาไหมเอาไหม
ไอ้ เออยิ้มยิ้มยิ้มเย้
จะยับออกไปใกล้ๆจะเหล่านี้
อ่ะ ไอ้
ออกไปอีกเบื้องนี้ออกไปอีกอย่ามาไกล
ไอ้ เอ ไอ้ เอ ไอ้ ไอ้
เอาไหม
ไอ้ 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 เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม ไอ้ ไอ้
หัวเราะเดี๋ยวนี้เห็นมันหัวเราะ
ไอ้ ยิ้มอีกยิ้มอีก
เอาไหม
ไอ้ อะไรไอ้
เอ๊ะ
ไอ้ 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 ไอ้
บอกอย่างนี้
ถ่ายไหมเบิร์